รถสวยไมล์หลักหมื่นคัดมาให้ 3 คัน น่าใช้ทุกคัน และยังไม่ติดจองเลยนะ เริ่มที่คันแรกเลยไมล์59,000นะครับ 1.8 รุ่น E ไมล์โคตรน้อยปี 18 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,300 ใครอยากได้สีขาวมุกแบบนี้นะครับ รถหน่วยงานของเครือกรุงศรีนะครับ พูดง่ายรถนายแบงก์กรุงศรีอ่ะเขาขับนะครับ แบบนี้ปลดระวางมาโคตรคุ้มราคาถูกกว่าป้ายแดงเกิน 50%หรือจะเป็น 1.6 รุ่น G สีดำแบบนี้ผมมีหลายคันเลยนะครับ ไมล์70,000ย้ำไมล์70,000ผ่อน 7,300 ตลอดสัญญา หรือแบบนี้ไปเลยปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆนะครับ ได้ปี 22 ถูกกว่าป้ายแดง 300,000 กว่าบาทลดแค่ 2 ปี โคตรคุ้มนะครับ ช่วงล่าง double wishbone ได้เป็นโฉม new ปีใหม่ๆ ไมล์หลักหมื่นแบบนี้ คุ้มค่าคุ้มราคาใครสนใจอัลติสเดี๋ยวพาดู 3 สีนะครับ แล้วก็เป็น 3 รุ่นย่อยแบบนี้สนใจดูให้จบอย่าพลาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนใจอัลติสมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดัง 3 บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย 68 มีนบุรีกรุงเทพที่เพชรยนต์เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วเนาะว่ามีอัลติสนะครับเยอะที่สุดในย่านนี้นะครับประมาณ 60 คันนะครับและวันนี้นะครับใครกำลังมองหาอัลติสอยู่นะทั้งโฉมปี 18 เนาะแล้วก็โฉมใหม่อ่ะตั้งแต่ 19 ปลายปีนะครับจนถึง 22 24 เนี่ยนะครับถึงปัจจุบันเนี่ยครับวันนี้ผมมีมาเปรียบเทียบนะครับมาให้พี่รับชมกันทั้งหมด 3 คันนะครับจริงๆเรามีอัลติส60 คันเนาะแต่ 3 คันเนี่ยนะครับมันเป็นรุ่นที่แตกต่างกันอ่ะผมยกตัวอย่างเนาะอย่างคันนี้นะครับเป็น New Altis นะครับปี 22 นะไมล์แค่ 80,000ไมล์ 80,000 ปี 22 นะครับได้เป็นโฉมปัจจุบันเลยนะครับช่วงล่างดีกว่ายังไงนะครับหรือโครงสร้างเป็นแบบเปลี่ยนใหม่แล้วยังไงนะครับอะไรที่มันน่าใช้กว่าเดี๋ยวบอกกันนะครับราคาก็ประมาณสัก 500,000 กลางๆนะครับหรือนะครับใครอยากได้เป็น 1.8 นะเครื่อง 1.8 วิ่งไกลบ่อยๆนะครับอัตราเร่งดีกว่าสำหรับเครื่อง 1,800 นะนี่เลย 1.8 รุ่น E คันนี้หลุดจองมานะครับไมล์เพียงแค่ 59,000 กิโลนะน่าเสียดายลูกค้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคุณได้สีขาวมุกนะครับคุณได้เบาะหนังแล้วนะแล้วได้เครื่องยนต์ 1,800 ในราคาแค่ 400,000 ต้นๆผ่อนประมาณ 7,000 ต้นๆเองนะครับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจอันดับต้นๆในบริษัทเพชรยนต์นะครับรวมถึงคันนี้นะครับสีดำไมล์น้อยนะครับสีดำไมล์น้อยทยอยเข้ามาเลยนะครับปี 18 ปี 19 นะคันนี้ไมล์ 70,000 กว่าๆนะ 74,000 นะครับ 429,000 ราคาเท่าสีขาวไมล์ 50,000 เลยนะครับแต่ได้เป็น 1.6 รุ่น G ได้เป็นสีดำทะเบียนสวยจำง่าย 64 แบบนี้นะครับผมมีประมาณ2-3 คันนะสำหรับสีดำปี 18 ไมล์น้อยนะครับอ่ะก่อนที่ล็อตใหม่จะเข้ามานะครับเราดูตรงนี้กันก่อนนะรวมรถที่ต้องบอกเลยว่าน่าใช้นะครับทั้ง3แบบดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็น 1.8 โฉมปี 18 นะครับ 1.6G โฉมปี 18 และ 1.6 รุ่น G โฉม new นะครับปี 22 เลยเอาปีใหม่ๆไปเลยและที่สำคัญไมล์เป็นหลักหมื่นทุกคันนะครับเดี๋ยวจะมาไล่เรียงกันนะว่าคันไหนเนี่ยมันเหมาะกับใครนะแล้วก็ งบประมาณใครถึงคันไหนนะครับบอกอัตราการผ่อนบอกเลขไมล์ทุกคันอย่างแน่นอนนะผมขออนุญาตเริ่มต้นที่คันนี้กันก่อนเลยนะครับ 1.8 1.8 ต้องบอกงี้ของเรามีไม่เยอะ ช่วงเนี้ยทั้งบริษัทนะน่าจะมี 1.8 แค่ 3 คันนะครับเป็นโฉมปี 18 แล้วก็ 18.19 นะ 2 คันนะครับอย่างเช่นคันนี้เป็น 1.8 รุ่น E นะครับรถหน่วยงานนะของในเครือมิตซุยนะก็คือในเครือพวกกรุงศรีนั่นแหละพูดง่ายๆรถในแบงก์กรุงศรีใช้อะครับผู้จัดการแบงก์ใช้เนี่ยเขาใช้อันนี้นะเป็นรถประจำตำแหน่งนะครับที่เขาให้พนักงานใช้ไมล์แค่ 59,000 กิโลประวัติศูนย์ตลอดนะครับไมล์น้อยนะครับป้ายแดงออกมาเกือบ 900,000 นะประมาณ 808,000 อ่ะ87 กว่าๆปลายๆครับ879 ประมาณนี้นะครับตอนนี้นะราคาเหลือเพียงแค่ 429,000 ไมล์ 59,000 ประวัติศูนย์ตลอดนะครับโคตรสวยโคตรน่าใช้นะครับได้เป็นสีขาวมุกด้วยใครอยากได้เครื่อง1,800คันเนี่ยคุณห้ามพลาดเลยนะครับโคมไฟ multi-reflector นะครับสามเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆกระจกของเดิมของแท้โรงงานโตโยต้านะครับ สามเหลี่ยมพรมสวยๆนะครับคันนี้สภาพดีมากนะครับบอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนล้อแม็กนะครับเป็นเหมือนกับ 1.6G นั่นแหละครับก็คือ16 นิ้วดำเงาปัดโครเมียมนะครับดิสเบรกมีให้แล้วทั้ง4ล้อสังเกตนะครับสามเหลี่ยมคมนะครับตลอดรอบคันผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับมันเหมาะกับใครมันเหมาะกับ ลูกค้าที่ ต้องวิ่งต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับต้องไปพิษณุโลกกรุงเทพไปชลบุรีกรุงเทพไปฉะเชิงเทราอะไรแบบเนี้ยเครื่อง1,800อัตราเร่งมันดีนะครับเวลาถนนโล่งๆเนี่ยเราเหยียบแป๊บเดียวมันก็ถึง เขาเรียกว่าอัตราเร่งมันดีกว่านะครับมันจะถึงในส่วนของเช่นสมมุติเราตั้งใจจะขับ110เหยียบแป๊บเดียวมาถึง110แล้วนะครับแต่ถ้าเป็น 1.6 ก็จะต้องใช้เวลามากกว่านะครับแต่ก็ไม่กี่วิหรอกนะครับแต่โดยรวม ขับไกล1.8 ก็จะเหมาะกว่านะครับอัตราการประหยัด เชื้อเพลิงพอกันนะ 16.6 โลลิตรพอกันนะครับ ภายในคันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในคันนี้กันนะครับสามเหลี่ยมพรมสวยๆนะคันนี้ผมเคยรีวิวเดี่ยวไปแล้วนะใครสนใจทักไลน์มาได้ ID PEK 152 หรือโทร 0659513374 นะครับผมเช็คให้ละเอียดแล้วนะไม่ได้เช็คมั่วๆนะผมมีใบ cer ใบรับรองนะครับการตรวจสภาพรถนะครับมีใบประกอบวิชาชีพนะในการเป็น inspector รถมือสองนะครับผมเช็คให้แล้วคันนี้สวยน่าใช้นะทุกโครงสร้างเลยดูไมล์แค่ 59,000 กิโลนะครับไมล์แท้นะหลุดจองมานะใครสนใจรีบทักมาเลยได้เบาะหนังแล้วสเปคเดิม 1.8e เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะแต่คันนี้เจ้าของเดิมนะครับของหน่วยงานกรุงศรีนี่แหละนะครับในเครือ บางกอกมิตซูบิชินะครับ MUFJ นะก็คือเครือกรุงศรีนะครับทำเบาะหนังให้แล้วที่ชาร์จด้านหลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้อีก2จุด และที่สำคัญนะครับคันเนี้ย แอร์แบ็กมีให้7ใบแล้วนะต้องบอกเลยว่าเป็นเก๋งกลางนะครับไม่กี่รุ่นหรอกนะครับที่มีแอร์แบ็กให้7นะในยุคสมัยแบบปี18ปี19แบบนี้นะครับคันนี้แอร์แบ็กให้7ใบแล้วนะครับสวยน่าใช้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,300 นะครับ 429,000 ไมล์ 59,000 คันแรกหลุดจอใครสนใจรีบทักมาเลยนะอย่าพลาดกันคันนี้มาดูคันที่2กันบ้างคันที่2ขออนุญาตขยับเป็น 1.6 รุ่น G ปี 22 นะครับ เป็นตัวโฉมปี 22 นะโฉมใหม่โฉมเทียบเท่าปัจจุบันนะครับโฉมนี้มีอะไรดีเดี๋ยวบอกกันนะครับก็คือ 1 เลยนะคันเนี้ยนะครับไมล์มันไม่เยอะนะไมล์มันประมาณ 80,000 โลนะครับคุณได้ปี 22 ปีใหม่ๆ แบบนี้นะคันนี้ 549,000 ฟรีดาวน์ก็ผ่อนประมาณสัก 9,300 อ่ะ 9,300 9,400 ประมาณนี้นะครับสำหรับฟรีดาวน์นะ 9,300 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,300 ตลอดสัญญานะครับคุณไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับสามเหลี่ยมคมสวยๆนะสำหรับด้านหน้ากระจกหน้าของเดิมของแท้โรงงานโตโยต้านะครับโฉมเนี่ยนะครับผมต้องบอกงี้โฉมเนี่ยช่วงล่างมันดีขึ้นนะครับปกติเนี่ยถ้าเป็นโฉม 1 1.6G ปี 18 นะครับปี 19 ต้นปีกลางปีแบบเนี้ยนะครับคานหลังอ่ะมันจะเป็นคานเนาะสำหรับช่วงล่างนะครับ ล้อหลังอ่ะแต่เนี่ยมันจะเป็นปีกนกแยกอิสระแล้วเหมือนกับอะไรปีกนก เหมือนกับ Accord นะครับเหมือนกับ Camry นะครับที่มันได้ความนุ่มกว่านะครับดังนั้นอ่ะ ผิวสัมผัสแรงสั่นสะเทือนเข้ามาในตัวรถมันน้อยนะครับและที่สำคัญนะครับเบาะภายในนะครับนุ่มๆเหมือนกับ Camry เลย แต่เป็นทรงสปอร์ตกว่ากุญแจ Smart Entry มีให้เหมือนกันนะครับแอร์แบ็กมีให้ 7 ใบเหมือนกับตัวปี 18 แหละนะครับแต่เบาะมันดูแบบ เนี่ยครับเบาะมันเป็น bucket seat นะแล้วก็ผิวสัมผัสนุ่มๆนะมีรูระบายอากาศแบบพวก Camry แล้วนะครับคันนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์84,000 กิโลแบบนี้นะครับไมล์ไม่เยอะนะไมล์80,000 กว่าด้านหน้านะผมต้องบอกเลยว่ามันน่าใช้กว่านะครับสำหรับ พวกโหมดต่างๆนะครับเชื่อมต่อบลูทูธอะไรแบบนี้ได้นะครับแอร์แบ็กมีให้ 7 ใบเหมือนกัน และที่สำคัญนี่โฉมนี้ด้านหลังเขามีแอร์หลังให้แล้วนะคุณนะครับนี่มีแอร์หลังให้แล้วนะเป็นอัลติสโฉมแรกเลยที่มีแอร์หลังนะครับแล้วเบาะตรงนี้ก็เป็นสีดำแล้วนะเผื่อใครชอบนะ ลูกค้าเนี่ยนิยมซื้อ 1.6 นะวิ่งในเมืองวิ่งออกต่างจังหวัดใกล้ๆนะ1.6 มันพอนะครับ แต่ไม่ชอบภายในนะครับที่มันเป็นสีเบจนะเหมือนกับโฉมเก่าเนาะคันนี้นะครับตั้งแต่ปี 20 ขึ้นไปเขาก็จะได้เป็นภายในที่เป็นสีดำแล้วนะครับ สวยน่าใช้แบบนี้นะทะเบียน 3071 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งข้อดีของ Altis นะครับ ปกติเนี่ยรถรุ่นใหม่ๆเนี่ย ไม่ค่อยมีล้อสำรองเนาะจะเป็นพวกอุปกรณ์เปลี่ยนอะไรเงี้ยครับ การปะยางอะไรแบบนี้นะครับ แต่อันเนี้ยเขาจะมีล้อสำรองให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ มีแค่ไม่กี่รุ่นนะที่แบบเป็นล้อสำรองแบบนี้ให้พร้อมเครื่องมือที่ดูสะอาดสะอ้านนะครับ คันนี้ผมก็เช็คแล้วเหมือนกันนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมสวยกริบเหมือนกันนะครับ สวยน่าใช้นะครับ ใครสนใจนะครับ ปีใหม่ๆไปเลยนะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปประมาณสักโอ้โห ประหยัดไป 300,000 กว่าบาทนะครับ แต่รถมันแค่ 2 ปีนะครับ หายไป 300,000 กว่าบาทคุ้มแน่นอนนะ 549,000ผ่อนอยู่ 9,300 เองนะครับ ไมล์ก็ไม่เยอะนะ ไมล์ 80,000 คุณเอาไปใช้ต่อวิ่งยาวๆนะครับ ช่วงล่างนะครับ เป็นแยกอิสระนะครับ เป็นปีกนก double wishbone คู่นะ ซ้ายขวาขับนุ่มกว่าแน่นอน ขับไกลๆขับใกล้ๆ ผมบอกเลยว่าคนขับอ่ะไม่เหนื่อยนะครับ แล้วมันก็สบายกว่า ด้วยเบาะที่นุ่มนะครับ คนนั่งหลังก็happy มีแอร์หลังนะครับ ความปลอดภัยดีเยี่ยมนะ เป็นอัลติสโฉมแรกที่เป็นโครงสร้างแบบ TNGA นะครับTNGA นะครับ ก็เริ่มที่ CHR เนาะ รุ่นที่ 2 ก็คือ New Camry นะครับ แล้วรุ่นที่ 3 ก็คือคันนี้แหละนะครับ สวยน่าใช้แบบนี้ใครสนใจโทรเลย 065 951 3374 นะครับ ยังไม่ติดจองนะ สนใจรีบทักมาสำหรับปี 2022 แบบนี้ได้ภายในเป็นสีดำนะครับสวยน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะปรับสภาพแล้วสวยน่าใช้แบบนี้สภาพกริบๆแบบนี้เลยนะครับอย่าลังเลนะครับคันนี้มาเร็วไปเร็วแน่นอนสำหรับคุณได้ปี 22 แบบนี้ยอดจัดนะไฟแนนซ์ประเมินไว้ 600,000 640,000 อ่ะนะครับแต่เราขายแค่ 549,000 นะครับขายต่ำกว่าราคาที่ไฟแนนซ์ประเมินอ่ะเกือบแสนนะประมาณ 91,000 นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนคันนี้คุณได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนผมการันตีนะครับ ที่ไม่ได้แบบแกะอะไรให้เช็คให้ละเอียดอ่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับไอ้2คันเนี้ยนะครับ2คันแรกเนี่ย เอา3คันเลย3คันนี้นะครับสีขาวสีดำสีบรอนซ์เนี่ย ผมรีวิวเดี่ยวไปแล้วนะครับตั้งแต่มันแรกรับเลยตั้งแต่มันเข้ามายังไม่ปรับสภาพเลยใครอยากดูคลิปเดี่ยวของ3คันนี้นะครับทักไลน์เข้ามา ID PEK152 หรือโทร 065-951-3374 นะรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับเดี่ยวมาดูคันต่อไปใครมองหาสีดำนะครับประชาสัมพันธ์ก่อนเดี๋ยวสีดำจะเข้ามาอีก2คันนะเป็นปี19นะครับปี19 419คันนี้429แต่ที่มันเข้ามาเนี่ยไมล์ประมาณ 120,000แต่คันเนี้ยไมล์มันแค่ 70,000นะครับไมล์มันแค่ 70,000 ปี18ผลิตปลายปีแล้วนะครับเดือนประมาณแบบพฤศจิเดือนตุลาอะไรแบบเนี้ยนะครับทะเบียนสวยด้วย64นะครับสวยน่าใช้แบบนี้นะครับรถหน่วยงานปลดระวังมือเดียวเหมือนกันนะครับได้สีดำสีดำเนี่ยต้องบอกเลยว่าหายาก ปกติเนี่ยรถหน่วยงานเราเห็นส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์เนาะ แล้วก็สีขาวรองลงมาสีดำเนี่ยก็หายากพอกับสีเทาดำนะครับคันนี้ราคามันเลยขยับนิดหน่อยนะมัน สีบรอนซ์คุณหาที่ไหนก็ได้ใช่ไหมแต่สีดำมันหายากนะครับอย่างคันนี้ 429,000 ไมล์ 70,000 เองนะครับไมล์ 74,000 นะสวยน่าใช้ 1.6 นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่อึดถึกทนนะฮะแล้วก็เป็นมีความเป็น standard อะสูงนะครับเราแบบอยากมีรถติดบ้านสักคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณลูกขับได้นะครับแล้วก็ maintenance ถูกๆเข้าศูนย์ประหยัดประหยัดเข้าศูนย์ที่ 2,200 2,400 อย่างเงี้ยนะครับตลอดหมื่นโลเนาะนะครับผมว่าคุณเอาติดไปติดบ้านสักคันนะคุ้มนะครับ น้ำมันก็เติมได้หมดนะครับเบนซินนะ E20 E85 91 95 ได้ครบเลยนี่ไมล์หลักหมื่นทุกคันนะครับคลิปนี้นะ3คันนี้ที่มาให้ดูไมล์ 74,000 ได้ push start แล้วแบบนี้นะครับเบาะภายในจะเป็นสีเบจนะที่บอกไปนะได้เบาะหนังสีเบจแอร์แบ็กมีให้7ใบเหมือนกันความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับด้านหลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์แบบนี้นะครับมีแอร์แบ็กให้นะครับด้านหลังแอร์แบ็กจะอยู่ตรงนี้นะครับสวยน่าใช้เหมือนกันนะสำหรับ 1.6 รุ่น G โฉมปี 18-19 เนี่ยนะครับมันมีความที่ต้องบอกเลยว่าเขาปรับรูปลักษณ์อะครับให้มันดูลงตัวเนาะนะครับมันจะไม่เหมือนอัลติสตัวเก่าๆอะที่มันดูแบบมันดูอายุเยอะใช่ไหมแต่โฉมใหม่ๆเนี่ยตั้งแต่ปี 17 ขึ้นไปดีกว่านะครับมันจะดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะและความปลอดภัยเขาให้มาเต็มเปี่ยมนะครับมีแอร์แบ็กให้7ใบนะมีระบบกันลื่นไถลมีเสริมแรงนะครับเวลาคุณขึ้นเนินขึ้นสะพานนะครับมีระบบเสริมแรงให้แบบนี้แล้วสีดำก็เป็นอีกหนึ่งสีนะครับที่ผมมองว่าสวยน่าใช้นะครับน่าใช้คุ้มค่าคุ้มราคานะราคาผ่อน 7,300 เท่ากันนะครับสีดำคันนี้ไม่ 70,000 สีขาวคันนี้ไม่ 59,000 นะครับราคาเท่ากันเลย 429,000 ผ่อนเท่ากันตลอดสัญญา 7,300 นะครับลองเลือกดูนะว่าอยากได้ 1.8 นะครับหรือ 1.6 นะครับหรืออยากได้ปีใหม่ๆมันเลยกัดฟันนะเพิ่มอีก100,000นะครับแต่มันก็ใหม่กว่าเยอะนะผมยกตัวอย่าง ไอเนี้ย18อันเนี้ย22ใหม่กว่า4ปีนะเพิ่ม120,000 120,000 4ปีหารกันดูเอาปีละ30,000ปีละ30,000หารต่อเดือนเอา12ก็เดือนละ2,700คุ้มไหมครับกับค่าเสื่อมที่มัน ใหม่กว่าเนาะใหม่กว่าเดือนละ2,700อ่ะถ้าเป็นผมนะ อันนี้ผมให้ข้อแนะนำตัวเองนะครับผมจับรถทุกวันนะครับผม มาถ่ายคลิปเนี่ยแทบจะทุกวันเลยนะครับปีนึงถ่ายเป็นพันคลิปนะครับ ถ้าผมจะขยับน้องผมเอาคันเนี้ยนะครับ ผมทดลองขับแล้วอ่ะช่วงล่างมันดีกว่าคันเยอะนะครับเหมือนคุณขับแคมรี่ที่ขนาดมันย่อลงอันนี้ผมให้ความเห็นส่วนตัวแล้วเนาะนะครับ ถ้าผมเลือกเองผมจะเลือกโฉมเนี่ยแต่ถ้าคุณมีงบประมาณจำกัดนะครับคุณเอาโฉมนี้ไปเหมือนกัน คุณเน้นความทนเนาะก็รถมันเหมือนรองเท้าอะครับที่เราจะพาเราไปไหนมาไหนใช่ไหมนะครับ อยากได้ความทนนะรองเท้าทนนะครับซ่อมแบบถูกๆไม่ค่อยมีปัญหาจุกจิกนะครับขับอย่างเดียวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลเติมน้ำมันขับพอนะครับคุณไปโฉมนี้ก็ได้นะครับมันนั้นถูกนะครับแล้วก็ซ่อมง่ายกว่านะแล้วก็ช่วงล่างที่มันเป็นแบบเก่าเป็นแบบคานอ่ะมันก็มันนั้นถูกนะครับอันนี้มันนั้นก็จะสูงขึ้นแล้วนะสำหรับตัวโฉมใหม่นะมันนั้นก็จะขยับขึ้นมาสำหรับค่ามันนั้นช่วงล่างนะครับแต่ถ้ามีงบก็มานะครับ ถ้างบไม่ถึงไปคันนู้นผมว่ามันก็คุ้มนะครับเอ้าเดี๋ยวแถมแคมรี่คันนี้นะครับโคตรคุ้มนะครับใครสนใจแคมรี่สักคันหนึ่งนะผมว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะผมมีแคมรี่นี่สีบลอนด์นี่คันนี้เลยสีบลอนด์ นะครับแล้วก็มีสีขาวนะครับแต่คันนี้ไมล์แค่ 89,000 นะกุญแจสำรองผมมีให้ครบปี 19 ราคา 729,000 นะครับแล้วมีใบประวัติศูนย์ครบเลยใครอยากดูประวัติศูนย์มันทักมาเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับเข้าศูนย์ทุกหมื่นโลแล้วก็มีเป็นปริ้นเป็นเล่มเลยนะครับแล้วคันนี้ตรวจสภาพรถจากชิคมาแล้วมาตรฐานเยอรมันนะครับได้5ดาวเต็มนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาสนใจทักมานะครับฟรีดาวผ่อน 12,000 กว่านะครับ729,000 เป็นสีบลอนด์เลดเนี่ยที่คุ้มที่สุดแล้วนะครับแล้วก็มีสีขาวปี 19 คันนี้ 759,000 ไมล์ประมาณ 130,000 140,000 เนาะ 130,000 หรือ 140,000 ประมาณนี้นะครับสวยน่าใช้เหมือนกันเป็น 2.0 รุ่น G นะครับแล้วก็แถมอีก 1 คันนะครับคันสุดท้ายอ่ะ ปี 20 Camry ปี 20 เอาใครสนใจ Camry นะครับได้ปีใหม่ๆปี 20 นะผมก็แนะนำคันนี้อีก 1 คันนะครับ7583นะครับคันนี้ได้เป็นปี 20 ไมล์ประมาณ 120,000 นะครับ 769,000 นะครับสีดำ ปีโคตรใหม่นะครับจัดไฟแนนซ์ได้ท่วมๆล้นๆแน่นอนนะฟรีดาวได้แน่นอนนะครับคันนี้ฟรีดาวผ่อนประมาณ 13,000 นะ 769,000 ไมล์ 120,000 สนใจรุ่นไหนคันไหนนะสามารถทักไลน์ได้นะไม่ว่าจะเป็น Altis เนาะนะครับหรือจะเป็น CHR นะครับ Accord แบบนี้เพชรยนต์มีให้เลือกเยอะนะครับ อันนี้แค่โกดัง 3 นะครับ ถ้าไปสาขา 1 ก็จะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย200 เมตรนะครับขับออกไปนะครับก็จะมีให้เลือกเยอะกว่านี้ สนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาได้นะครับ ติดต่อหาผมได้โดยตรงไม่ต้องผ่านแอดมินนะครับติดต่อหาเป็กได้เลย 065-951-3374 เป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์ทักมาหาคุณได้คำแนะนำด้าน Altis นะครับด้าน Camry หรือรุ่นอื่นดีที่สุดแน่นอนนะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนก็ทักไลน์มาได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยแบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ